สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวานะคะ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวค่ะ วันนี้ค่ะพยากรณ์กันต่อในส่วนของชาวลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลนะคะ หลังจาก 30 เมษายนนี้นะคะ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภหรือนะคะ จากเรือนปัตตนิเข้าสู่เรือนมรณะนะสำหรับชาวตุลนะคะ ในช่วง หลังจากนี้ไป 1 ปีเต็มๆนะคะ เริ่มแรกก่อนเลยนะคะ คุณต้องมีสติให้มากๆนะคะ อย่าประมาท อย่าเลินเล่อนะคะ คือ ปีนี้ช่วงปีนี้นะคะ พยายามประคับประคองชีวิตตัวเองให้ดีนะคะ ให้ดีเลยนะ คือทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบอย่าประมาทเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะ ดาวบุญกุศลนะคะ ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ไม่ให้คุณนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรเข้าภพมรณะนะคะ เป็นพินทุบาทในพื้นดวงชะตา เป็นช่วงที่อับโชค อับวาสนา อับแสง ไม่มีแสง ไม่มีออร่านะคะ คือคุณได้แค่ต้องแบบประคับประคองชีวิต ให้ดีที่สุดจนกว่าจะพ้นไป1ปีเต็มๆนะคะ อย่าทำอะไรที่โดดเด่นจะเป็นภัยนะ อย่าทำอะไรที่เกินตัว คืออย่าลงทุนเพิ่มนะคะ อย่าประมาทอย่างที่บอกนะ มีสติให้มากๆ มันยังไม่ใช่จังหวะดวงชะตาที่ดี คือที่ผ่านมาดีแล้วนะ ในช่วง1ปีนี้ค่ะ เป็นช่วงที่แบบต้องระมัดระวังรอบคอบให้ ที่สุดอะนะคะ มันก็ต้องมีบ้างจังหวะชีวิตคนเรามีช่วงที่ดวงขึ้นดวงลงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ปีนี้เนี่ยถ้าดวงจะดรอปลงบ้างนะคะ ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ มันคือเราคือมนุษย์อะมันคือชีวิตที่เจอทั้งสุขและทุกข์นะคะ มีขึ้นมีลงเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ คุณอยากจะดวงดีไปตลอดแบบเกิดยันตายมันก็คงเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งอะไรนะ เกิดแก่เจ็บ แล้วก็คือมีเจ็บมีตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น ดังนั้นค่ะ มีอุปสรรคบ้างมันก็หนีไม่พ้นเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นมีสติให้มากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือว่าเดินทางไกลนะ ก็อาจจะมีอุปสรรคในเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ มีอุบัติเหตุเข้ามา ดังนั้นค่ะต้องรอบคอบอย่าประมาทอีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคนอื่นมาประมาทใส่เราก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่เราเนี่ยอย่าไปประมาทใส่ใครก็พอนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการ ที่ connection ที่มีอยู่นะคะ ค่อยๆแบบทยอยหายไป อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้ค่ะ เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเพื่อนในกลุ่มของเรานะคะหรือหมายถึง connection อย่างที่บอกไปว่าอาจจะค่อยๆห่างหายกันไปทีละคน เป็นการต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กันหรือแยกย้ายกันไปเติบโตคนละทิศคนละทางไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันก็ได้ค่ะหรือหมายถึงการหายออกไปจากชีวิตกันและกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอันในมุมดีมีไหมนะคะมุมดีเนี่ยก็อาจจะหมายถึงศัตรู คู่แข่งนะคะล้มหายตายจากเพราะดาวพฤหัสมาจากภพอริด้วยอริก็หมายถึงอุปสรรคขวากน้ำศัตรูคู่แข่งนะคะ เข้าภพมรณะก็หมายถึงว่านั่นแหละศัตรูคู่แข่งล้มหายตายจากทำอะไรเราไม่ได้แต่ ในมุมนี้ก็ยังหมายถึงบริวารหรือว่าลูกน้องสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่อาจจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย นะคะเกิดการพลัดพรากสูญเสียเกี่ยวกับบริวารลูกน้อง สัตว์เลี้ยงนะคะซึ่งเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติว่ามีเกิดมีดับเป็นของธรรมดานะคะไม่มีใครที่จะ เกิดแล้วไม่ตายไม่มีนะคะ ก็ต้องเข้าใจไว้ว่าเป็นเรื่องปกตินะคะทำใจให้ชินแล้วก็ปล่อยวางให้ได้นะคะอย่ายึดติดกับอะไรใดๆในโลกนี้เพราะว่าใดๆในโลกนี้ล้วนไม่จีรังแม้กระทั่งร่างกายนี้ของเราเราก็ยึดมันไว้ไม่ได้นะคะ สำหรับชาวตุลนะคะปีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเกิดการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายต้องนอนโรงพยาบาลขึ้นมานะคะก็คือก่อนที่จะนอนโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ยอาจารย์วาอยากแนะนำว่าคุณลองถ้าเจ็บป่วยเนี่ยไปหาหมอหลายๆที่นะคะไปหลายๆโรงพยาบาลให้วินิจฉัยเพราะว่าคุณอาจจะเจอลักษณะที่ว่าคุณหมอวินิจฉัยผิดพลาดนะคะไม่ตรงโรคอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะจ่ายยาไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคือมีปัญหาในเรื่องของการรักษาในเรื่องของแพทย์ในเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ คือมีเกณฑ์เจ็บป่วยละแน่ๆแล้วก็อาจจะวินิจฉัย โรคไม่ถูกต้องด้วยนะคะคือมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบดวงไม่ดีอ่ะดวงจะซวยอะค่ะเหมือนที่เราเห็นตามข่าวนะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆอย่าให้เกิดการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายละกันแต่มันก็อาจจะเป็นโรคเก่าโรคเดิมกำเริบขึ้นมาหรือโรคกรรมโรคเวรนั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็เกิดมาก็เพราะกรรมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีความเจ็บป่วยเข้ามาซึ่งก็ เอาเป็นว่าเราก็ต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่าที่ไหวแล้วกันเนาะหลังจากนั้นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยมันไปนะคะก็พยายามมีสติให้มากที่สุดละกันในการใช้ชีวิตในปีนี้นะคะแล้วก็ ชาวตุลนะใครที่ฟังอยู่คุณอย่าถึงกับแบบว่า วิตกกังวลหรือว่าเครียดกับคำพยากรณ์จนเกินไปนะคะอย่างที่อาจารย์วามบอกค่ะว่า มันเป็นคำพยากรณ์ในแบบภาพกว้าง และชีวิตมนุษย์เรามี เกิดมีดับมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเป็นของธรรมดา นะคะ ถ้าคุณคิดที่แบบว่าชีวิตนี้ฉันจะเอาสุขสมหวังอย่างเดียวเลยไม่เจอทุกข์ก็คงเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำได้ควรทำก็คือการปล่อยวาง กลางๆไม่ยึดติดสุขไม่ยึดติดทุกข์นะคะ พยายามกลางๆก็ไว้ทำใจให้กลางๆนะไม่สุขไม่ทุกข์จนเกินไปนะคะ แล้วจะดีแล้วคุณจะอยู่ได้แบบแฮปปี้นะ สำหรับชาวตุลนะคะ เอาเป็นว่า ปีนี้ค่ะขอให้คุณเนี่ย มีสติให้มากๆนะคะ ประคับประคองชีวิตตัวเองต่อไป แล้วก็เรื่องของใครที่คิดอยากที่จะออกจากงานลาออกจากงานเนี่ย ยังไม่แนะนำนะคะ นอกจากว่าคุณจะไปหางานใหม่รองรับไว้ให้ได้จริงๆซะก่อน เขาบอกว่ารับแน่ๆแล้วคุณค่อยไปโอเคนะ เพราะไม่งั้นคุณก็อาจจะแบบดวงตกก็คือตกงานยาวๆไปนะคะเนาะ สำหรับชาวตุลนะคะ ในช่วงปีนี้ค่ะ แนะนำนะคะ ถวายอาสนะหรือว่านั่งสมาธิฟังธรรมะให้มากๆก่อนจะนั่งสมาธิได้เนี่ยอาจารย์วันแนะนำเป็นฟังธรรมะให้มากๆก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าปีนี้คุณอาจจะแบบเว่นเว้อฟุ้งซ่านง่ายนะคะ อาจจะแบบหลุดโลกนะ อาจจะแบบหลงทางหลงผิดไปทำอะไรสีเทาๆไป ทำอะไรที่ไม่ควรทำ คืออาจจะสติหลุดง่าย หลงทางง่ายนะปีนี้นะ แนะนำว่าเป็นฟังธรรมะให้มากๆดีกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อฟังธรรมะแล้วเนี่ยเจริญปัญญา มีสติปัญญาที่ดี คุณก็จะใช้ชีวิตได้ดีให้ได้ถูกต้องตามหลักธรรม ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ดังนั้นแนะนำค่ะ ฟังธรรมะให้เกิดปัญญาที่ดีค่ะนะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็ขอให้คุณผ่านพ้นปีนี้ไปได้ด้วยดีนะ ก็ขอให้ ปีนี้ตลอดทั้งปีนะ คุณใช้ชีวิตได้ดี มีสติ มีศีล มีธรรมนะคะ ไม่ถูกหลอก ไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวง หรือว่าไม่ถูกคนโกงนะ คือ สุดท้ายแล้วอ่ะ ย้อนกลับมาที่สติเท่านั้นที่จะทำให้คุณรอดนะคะ เอาเป็นว่าขอให้คุณ สามารถใช้ชีวิตได้ดี มีสติตลอดทั้งปีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ